ครับวันนี้มีมีดแคมป์สวยๆมาให้ทุกคนชมอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นมีดแคมป์ทรงที่ผมถูกใจเลยนะครับ แล้วก็สเปคถูกใจด้วยนะครับ เป็นของช่างมนชัยภูมินะครับ นี่เลยนะครับ ทั้งหนาทั้งหนักนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ มีดแคมป์ช่างมนชัยภูมิครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีดแคมป์เล่มใหญ่ๆที่น่าสนใจอีกเล่มมาให้ทุกคนชมกันนะครับ ผมเรียกว่ามีดหลักนะครับ มีดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก่อนจะมาชมตัวล่าสุดของผมดูตัวเก่าก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นมีดแคมป์ที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใช้ไปได้ครั้งสองครั้งเองนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันอะไรนะครับ เป็นมีดแคมป์ที่ผมถูกใจนะครับ สเปคของผมก็คือมันจะต้องใบประมาณ 10 นิ้วกว่าๆนะครับ แล้วก็ด้าม 5 นิ้วนะครับ ตัวนี้สันหนาประมาณ 6 มิลเองนะครับ แล้วก็สเปคของผมที่ชอบก็คือปลายมันต้องแหลมนะครับ ปลายแหลม ปลายตรงแล้วก็แหลมนะครับ แล้วก็จะต้องมีกาด กึ่งๆกาดแบบนี้นะครับ ไว้ใช้ เวลาเราใช้งานมือเราไม่รูดไปนะครับ ไม่เหมือนพวกมีดเหน็บนะครับ เล่มนี้ผมใช้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าอยากได้หนาหนักกว่านี้อีกนะครับ ก็เลยไปได้มาอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นเล่มที่2นะครับ มีดแคมป์เล่มที่2นะครับ ก็จะเป็นเล่มนี้นะครับ ที่มารีวิวให้ทุกคนชมนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้โห หนาหนักสะใจเลยนะครับ เล่มนี้ทรงคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามีปาดด้านบนนะครับ คล้ายๆกับใบมีดโบวี่นะครับ ก็มาชมกันนะครับ มีดแคมป์ตัวล่าสุดของผมนะครับ เล่มนี้เป็น มีดแคมป์นะครับ ใบยาว 11 นิ้วนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ แล้วก็ตีร้อนมานะครับ แล้วก็ชุบแข็ง ตามสูตรของช่างนะครับ ก็จะทิ้งผิวค้อนลมไว้นะครับ สไตล์เดิมที่ผมชอบนะครับ ใบเรียบๆเงาๆก็ไม่ชอบนะครับ ต้องเป็นใบแบบนี้ครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับ ยาว 6 นิ้ว ก็จะมีแหวนเหล็กนะครับ กลึงรัดตรงคอมีดมานะครับ แล้วก็มีอีฟ็อกซี่นะครับ อุดไว้ แหวนรัดนี่นอกจากจะสร้างความสวยงามแล้วก็สร้างความแข็งแรงด้วยนะครับ ให้ไม้มันไม่แตกนะครับ เวลาเรากระแทกไปนะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ของมีดช่างมนก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นหมุดตัวหนึ่งตอกขวางใบมีดไว้นะครับ ใบมีดมันไม่หลุดออกไปนะครับ เกิดเหตุขัดข้องอะไรใบมีดก็ยังคาอยู่ที่ตัวด้ามนี่นะครับ ตัวด้ามไม้ประดู่เขาเผาไฟมานะครับ เป็นลายให้มันเป็นลวดลายหน่อยหนึ่งนะครับ มี texture หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเจาะรูร้อย lanyard ไว้นะครับ ตัวสันมีดหนา 9 มิลนะครับ โอ้โห หนาสะใจผมเลยนะครับ หนา 9 มิลแล้วก็มีลายมาให้นิดหน่อยนะครับ สันหนา 9 มิลกับมีดแคมป์แบบนี้ช่างมนผมไม่เคยเห็นช่างมนทำนะครับ เห็นเต็มที่ก็คือ 8 มิลนะครับ 6 มิล 7 มิล 8 มิล 9 มิลนี่มีเล่มนี้เล่มเดียวที่ผมเคยเห็นนะครับ น้ำหนักโดยรวมประมาณ 800 กว่านะครับ 850 กรัม 840 กรัมประมาณนั้นนะครับ หนักอุ้มมือเลยทีเดียวนะครับ เวลากระหน่ำฟันลงไปนี่นะครับ แล้วใบเป็นใบทรงโบวี่แบบนี้ผมชอบนะครับ มันกึ่งกึ่งบอยโบวี่อย่างเงี้ยนะครับ ทั้งใช้ทุบใช้กระแทกนะครับ โอ้โห มันเหมาะมือมากนะครับ เล่มนี้นะครับ มีดแคมป์นะครับ ตัวนี้เข้ามือผมเลยนะครับ ใบจะยาวกว่านิดนึง ผมชอบใบประมาณ 10 นิ้วนะครับ แต่ 11 นิ้วมันก็หนักเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะให้น้ำหนัก ฟันที่หนักหน่วงรุนแรงนะครับ สวยไปหมดนะครับ ในสายตาผมนะ เล่มนี้นะครับ งานพอใช้ได้เลยนะครับ เล่มนี้นะครับ ของช่างมนชัยภูมินะครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับ มีดช่างมนนะครับ มีประมูลกันนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ มีประมูลทุกวันนะครับ ลงมีดช่างมนชัยภูมินะครับ อุดหนุนสินค้าไทยกันนะครับ งานโอเคเลยแหละนะครับ หลังๆเนี่ยทำมีดออกมานะครับ เนี่ยน้ำหนักโอเคเลยสำหรับผมอันนี้นะ จะหนักกว่ามีดแคมป์ตัวแรกของผมนะครับ ตัวนี้ประมาณ 700 กว่ากรัมนะครับ ลองเทียบกันดูนะครับ โอ้โห ผิดกันเลยนะครับ ดูดิ เห็นนะ ตัวสันเนี่ยโหคนละเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ยาวกว่ากันนิดนึงนะครับ ยาวกว่ากันประมาณนิ้วหนึ่ง โอ้โห รุ่นใหญ่กว่ากันเยอะนะครับ ใบทรงใบคล้ายๆกันนะ ทรงด้ามคล้ายๆกันนะครับ ผมชอบลายใบที่ทิ้งผิวค้อนไว้เนี่ยนะครับ โอ้โห มันสวยสวยดีนะ แล้วเวลาใช้ไปมันมีรอยหรือมีอะไรเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ เพราะว่ามันก็มีรอยมาอยู่แล้วนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ เก็บความคมได้ดีมากนะครับ ถูกใจเลยนะครับ มีดแคมป์นะครับ มีดหลักเล่มล่าสุดของผมนะครับ อันนี้น่าจะซื้อมาเก็บนะครับ คงไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกครับ ผมชอบสเปคมันนะครับ คือเป็นมีดแคมป์แล้วก็สันหนาๆไปเนี่ยนะครับ ถูกใจเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับมีดแคมป์มีดเดินป่านะครับ ของช่างมนชัยภูมินะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ มาเสพความรู้ดูของมีคมกันนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ